A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped
การจัดงานในวันนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์ก็คือ 1. เป็นการพบปะแล้วก็สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งแพทย์พยาบาล แล้วก็ผู้ปกครองที่ดูแลเด็ก ข้อ 2 ก็คือจะได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาในการดูแลเด็กทารกกลุ่มที่คลอดก่อนกำหนด หรือบางบ้านก็อาจจะมีเทคนิคดีๆ ที่เอามานำเสนอ แล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเพื่อจะสอนบ้านอื่นๆนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือเป็นการติดตามเด็กกลุ่มนี้ต่อเนื่องนะคะ เราก็จะได้มีเครือข่ายที่ดูแลและอาจจะถ้าผู้ปกครองคนใดที่มีทักษะก็อาจจะเป็นกลุ่มที่จะมาช่วยสอนในอนาคตในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไปของเราค่ะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
ค่ะตัวอย่างของผู้ป่วยเด็กที่เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มงานเรานะคะ ก็คือน้องประกรณ์ ตอนแรกคลอดเนี่ยน้องคลอดออกมาด้วยน้ำหนักประมาณ 800 กรัมอะค่ะแล้วก็มีปัญหาหลายอย่างต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ต้องให้อาหารทางหลอดเลือด ต้องให้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็มีปัญหาวิกฤตที่แทบจะเสียชีวิตอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายน้องก็อาการค่อยๆดีขึ้นนะคะ จากที่ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ลดมาเป็นให้ออกซิเจนแรงดันสูง แล้วสุดท้ายก็เอาออกซิเจนกลับออกจากตัวได้ แล้วน้องก็หายกลับบ้าน จนวันนี้น้องมาติดตามพัฒนาการกับเรา แล้วก็มาเจอกับเราในวันนี้ก็คือตอนนี้น้องคลานเล่นได้ มีพัฒนาการที่ดี แล้วก็สดชื่นตัวโตสมวัยค่ะ
ค่ะในส่วนของงานวันนี้นะคะ ก็หมอก็มาให้ความรู้นะคะในการดูแลนะคะ แล้วก็ส่งเสริมทางด้านพัฒนาการนะคะ แล้วก็การเจริญเติบโตนะคะ และเรื่อง การดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันเสริมภูมิคุ้มกันทางด้านวัคซีนนะคะ ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้ ดูแลลูกๆที่คลอดก่อนกำหนดได้อย่างดีนะคะ เนื่องจากว่าทารกคลอดก่อนกำหนดเนี่ยจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการที่อาจจะมีความล่าช้ากว่าเด็กปกติทั่วไปนะคะ หมอเลยได้มาให้ความรู้นะคะ เรื่องการพัฒนาทางด้านร่างกายกล้ามเนื้อนะคะ การพัฒนาการด้านสมองนะคะ แล้วก็การดูแลเรื่องโรคต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะค่ะ
จะถามคุณแม่น้องประกรณ์ว่ารู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่ลูกคลอดก่อนกำหนด
ค่ะ ก็ ตอนแรกนะคะที่รู้ข่าวว่าน้องจะคลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็รู้สึกแย่ค่ะเพราะว่า เราก็อยากให้น้องสมบูรณ์เนาะ แต่ก็ได้คุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอแนะนำให้ไปที่พิษณุโลกแต่ว่าทางคุณแม่อยากให้คุณหมอที่เพชรรักษามากกว่าค่ะเพราะมั่นใจคุณหมอค่ะก็เลย
ก็เลยคลอดที่นี่เนาะ
ค่ะก็เลยตัดสินใจคลอดที่นี่ไม่ให้คุณหมอส่งตัวไปค่ะ
แล้วหลังคลอดช่วงอยู่โรงพยาบาลมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะตอนคุณแม่มาเยี่ยมมาดูอาการน้อง
คือตอนนั้นน้องมีอาการที่แย่เนาะแต่ คุณหมอก็แจ้งตลอดค่ะก็ เท่าที่คุณหมอแจ้งมา น้องติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็พอรักษาหายปุ๊บก็ติดเชื้อในปอด ค่ะ แล้วคุณหมอก็บอกว่าโอกาสที่น้องจะรอดแค่ 2% ก็เลยบอกให้คุณหมอรักษาให้เต็มที่ค่ะเท่าที่คุณหมอจะทำได้เพราะไว้ใจคุณหมอไม่ให้ส่งไปที่ไหน ค่ะ จากนั้นมาคุณหมอก็รักษาเต็มที่แล้วน้องก็ รอดแล้วเวลาที่มาเยี่ยมคุณหมอให้คำแนะนำดีและ ให้เขาเยี่ยมน้องโดยที่ไม่ปฏิเสธอะค่ะภูมิใจค่ะดีใจที่คุณหมอรักษาน้องหาย
คุณแม่รู้สึกยังไงที่เราจัดกิจกรรมวันนี้คะให้ได้มารวมตัวกันของน้องๆที่คลอดก่อนกำหนด
ตรงนี้ ในส่วนตัวนะคะ คือดีใจค่ะที่คุณหมอที่เคยทีมงานที่เคยรักษาน้องมารวมตัวกันนะคะจะได้ถือโอกาสนี้ขอบคุณคุณหมอด้วยเลยอะค่ะ เพราะว่าคุณหมอทุกคนก็ถือว่ามีพระคุณค่ะที่รักษาน้องให้หาย ถ้าไม่มีคุณหมอน้องก็ไม่ได้รอดถึงทุกวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
ก็ ขอบคุณคุณแม่นะคะที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้แล้วก็จริงๆคุณแม่ก็ด้วยแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับ
ค่ะ
ทุกๆคนได้ฟังในวันนี้ค่ะก็ขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
Letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.